ก็แค่ฉลองวันเกิด วันเกิดก็มีทุกปี ไปปีหน้าก็ได้นี่ ความคิดนี่ มันนอกจริงๆ
พอได้แล้ว เมื่อกี้คุณว่าใครบ้านนอก ได้ครับแม่ ได้ครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับแม่ เอาอัน กลับมาแล้วเหรอ เมื่อกี้อ่ะแม่โทรมาบอกว่าให้เรากลับไปเยี่ยมแม่สักอาทิตย์หนึ่ง อีกไม่กี่วันก็วันเกิดแม่แล้ว แม่อยากให้เรากลับไปพร้อมหน้าพร้อมตากัน
หนูไม่ไป
ทำไมคุณไม่ไปล่ะ พี่เคกับพี่สะใภ้ก็กลับไปเหมือนกันนะ นานๆทีครอบครัวเราจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน คุณกลับไปกับผมหน่อยนะ
พี่อยากกลับพี่ก็กลับคนเดียวหนูไม่กลับ บ้านพี่บ้านนอกขนาดนั้น หนูทนอยู่ไม่ไหวหรอก เวลาอาบน้ำ น้ำอุ่นก็ไม่มี เดินไปไหนมาไหน ก็มีแต่กลิ่นขี้วัวขี้ควายอ่ะ กลางคืนนะไฟก็ไม่มีสักดวง เดินเล่นที่ไหนก็ไม่ได้ น่าเบื่อจะตาย อ๋ออีกเรื่อง ตลาดก็ไม่มี จะไปตลาดทีหนึ่งก็ต้องไปเช้ากลับเย็น หนูทนอยู่สภาพแบบนั้นไม่ไหวหรอก อีกอย่างพรุ่งนี้หนูก็นัดกับเพื่อนไว้แล้วว่าจะไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ กระเป๋ารุ่นนี้อ่ะถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปซื้ออ่ะก็อาจจะหาซื้อไม่ได้อีกเลยนะพี่
อะไรนะ คุณจะซื้อกระเป๋าอีกแล้วเหรอ คุณจะซื้อทำไมตั้งเยอะแยะ
พี่จะกลับพี่ก็กลับคนเดียวอย่ามาโยงเรื่องกระเป๋าของหนู
ตั้งแต่คุณแต่งงานกับผมมา คุณซื้อกระเป๋าพวกนั้นอ่ะ ไปกี่ใบแล้ว ยังไม่พออีกเหรอ
พี่จะไปรู้อะไร กระเป๋าใบนั้นน่ะมันรุ่น limited เลยนะ ถ้าพลาดไปอ่ะก็หาซื้อไม่ได้ ก็แค่ฉลองวันเกิด วันเกิดก็มีทุกปี ไปปีหน้าก็ได้นี่ ความคิดนี่ มันนอกจริงๆ
พอได้แล้ว เมื่อกี้คุณว่าใครบ้านนอก
คือหนู
เป็นเพราะทุกวันเนี่ย ผมยอมคุณมากเกินไปใช่ไหม คุณถึงได้เก่งขนาดนี้ กระเป๋าของคุณ มันสำคัญขนาดนั้นเชียวเหรอ ใช่ บ้านผมมันกันดารจริงๆ แต่ที่ตรงนั้นอ่ะ เป็นที่ที่ผมได้เติบโตมา คุณก็รู้ ว่าบ้านผมสภาพแวดล้อมมันไม่ดี ไม่น่าอยู่ แต่คุณก็ไม่คิดที่จะเอาเงินไปซ่อมแซมบ้านผมให้มันน่าอยู่เลย ในสายตาคุณ ก็มีแต่เสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็กระเป๋าพวกนั้นใช่ไหม
หนูกลับกับพี่ก็ได้ แต่ว่าน้องชายหนูเพิ่งเรียนจบใหม่แล้วออกมาทำงาน แต่เดินทางไม่ค่อยสะดวก เขาเลยอยากซื้อรถสักคัน พี่เป็นถึงพี่เขย ก็น่าจะรู้นะว่าต้องทำยังไง
คุณนี่มันไร้ยางอายจริงๆ ผมไม่คิดเลยว่านิสัยคุณจะแย่ขนาดนี้ คุณคิดแต่เรื่องของตัวเอง คิดแต่จะเอาเงินให้คนทางบ้านคุณยังไง คุณไม่เคยคิดที่จะเก็บเงินที่เอาซื้อกระเป๋า ไว้ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้พ่อแม่ผม ให้พวกท่านได้อาบน้ำอุ่นๆบ้างเลย คุณไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนรถกระบะเก่าๆของพ่อแม่ผม ให้เป็นรถคันใหม่เพื่อที่ให้พวกท่านได้ขับสบาย นั่งสบาย คุณไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้เลย ที่ผมเข้ามาทำงานในเมือง หาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ของผมในยามท่านแก่ แต่ตอนนี้ผมไม่เพียงแต่ไม่มีเวลาดูแลพวกท่าน แต่ผมยังกลับตาบอดที่เอาเวลาเอาเงินมาดูแลคนไร้น้ำใจอย่างคุณ
พี่ หนูผิดไปแล้ว ยกโทษให้หนูนะ
คุณรีบไปเก็บข้าวของของคุณทั้งหมดเลยนะ พรุ่งนี้กลับบ้านกับผม กลับไปแล้วอะไรที่บ้านผมควรเปลี่ยน คุณก็ซื้อมาเปลี่ยนให้หมดเลยนะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเมียเอง